คุณยายเขมรยืนยันโขนเขมรมาจากไทย เป็นหลักฐานที่มีชีวิตคนสุดท้ายที่ตอกหน้ากัมพูชาจนทุกวันนี้ค่ะ ความจริงที่เขมรไม่ยอมรับค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าได้รับอิทธิพลมาจากเหตุการณ์สถานการณ์ชายแดนกัมพูชาด้วยส่วนหนึ่งทำให้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นไวรัลขึ้นมา แต่เรื่องแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเราพยายามนำเสนอกันอยู่บ่อยครั้งค่ะและมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ ประวัติความเป็นมาของโขน ที่เขมรเคลมของไทย ความจริงที่ถูกปิดเอาไว้ เรื่องราวที่เขมรไม่ยอมรับ แม้จะออกมาจากปากครูเขมรเองก็ตามค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของยายเอมที ซึ่งเป็นคนเดียวที่ยืนยันว่าโขนเขมรมาจากไทยทั้งหมดและยายยังเป็นนางรำหลวงคนสุดท้ายค่ะ ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากมือครูชาวสยาม ถึงแม้จะน่าเสียดายที่สุดท้ายแล้วนะคะ หลักฐานที่มีชีวิตคนนี้คนสุดท้าย ก็ได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยอายุ 88 ปีค่ะ โดยเทปวิดีโอค่ะได้สัมภาษณ์คุณยายดูก็รู้คุณผู้ชมว่าเก่ามากแล้วนะคะแต่ต้องขอบคุณคุณมิเกลนะคะ ที่ทำคอนเทนต์มิเกลเดอะซีรีส์ที่ได้นำเรื่องนี้มาเผยแพร่ให้เขมรมันได้เห็นกับตาตัวเองซะบ้างค่ะ โดยเรื่องนี้นะคุณผู้ชมคุณมิเกลเนี่ยโพสต์เอาไว้บอกว่า สวัสดีครับ วันนี้มิเกลเดอะซีรีส์ขอนำเรื่องราวของหลักฐานที่มีชีวิตคนสุดท้าย ที่ได้รับการถ่ายทอดนาฏศิลป์จากคุณครูชาวสยาม ที่เพิ่งจากไปมาให้ชมโดยคุณยายเอมเทียหรือว่าคุณนายหญิงเอมเทีย นางละครในราชสำนักพระเจ้ากรุงกัมพูชา ก็คือพระบรมราชวังจตุมุขสิริมงคล นักข่าวถามคุณยายค่ะว่าใครคือครูคุณยายการ คุณยายเนี่ยตอบว่าเป็นครูละครพระ แล้วก็จะมีหม่อมยาน ครูลักษณ์ ครูฉาย ครูทั้งหมดนี้เป็นครูสอนละครตัวพระแล้วก็นักข่าวคนนี้ถามอีกนะคะว่าคุณครูลักษณ์เนี่ยมาจากไหน ชื่อก็คล้ายครูไทยทั้งนั้นคุณผู้ชม คุณยายเนี่ยตอบว่าครูลักษณ์เนี่ยมาจากพระบรมมหาราชวัง ในพระบรมมหาราชวังเนี่ยคนส่วนใหญ่พูดภาษาไทยกันทั้งนั้น แม้แต่พระมหากษัตริย์ก็ยังพูดภาษาไทย ก็คือกษัตริย์เขมรคุณผู้ชมใช้ภาษาไทยนะคะ กับพวกครูละครจากกรุงเทพนะคะ หรือว่าสยามนั่นเอง โดยเวลาที่ 0.39 คุณผู้ชมคุณยายเนี่ยพูดถึงการทำพิธีไหว้ครู การอ่านองค์การ และก็การเรียกเพลงสาธุการ กล่าวในกล่าวนอก และก็รัวสามลา ซึ่งเป็นเพลงหน้าพาทย์ในนาฏศิลป์ไทย ในเวลาที่ 1.0 นะคุณยายพูดถึงเพลงสักกวาแล้วก็ร้องทำนองบทสักกวาร้องเห่คุ้นมากเลยนะคุณผู้ชมว่าเป็นของไทยเนี่ยเวลาที่ 2.08 คุณยายสาธิตบทร้องในละครเรื่องสุวรรณหงส์บทพระราชนิพนธ์ของพระองค์เจ้าทินกรหรือว่ากรมหลวงภูวเนตรนรินทร์ฤทธิ์ ซึ่งเป็นพระโอรสของร.2 กับเจ้าจอมมารดาศิลาและสาธิตการร้องเพลงสำเนียงไทยอื่นๆที่มีเนื้อหาความรักของพระนางรูปแบบการเรียนการสอนจะใช้รูปแบบคล้ายๆราชสำนักสยามก็คือนักเรียนรำต้องร้องเพลงรำให้ได้ก่อนนั่นเองค่ะ โดยบอกนะว่าจะต้องฝึกร้องเพลงไปเรื่อยๆจนพระอาทิตย์ตกดินถึงได้พักผ่อนและทำธุระส่วนตัวเวลาประมาณ1 ทุ่มก็เริ่มหัดร้องเพลงสักวาต่อ โดยนาทีที่ 5.04 ค่ะนักข่าวถามว่าในสมุดนี้เนี่ยมีเพลงละครอะไรบ้างคุณยายนะคะตอบว่ามีทำนองเพลงมากมายสำหรับโรงละครหลวงและสำหรับการแสดงของหลวงก็คือเรื่องรามเกียรติ์วรรณกรรมอินเดียที่มีความเชื่อร่วมกันในอาเซียนและก็มีละครเรื่องพระชินวงศ์หรือว่าทินวงศ์ละครเรื่องพระสมุทรซึ่งเป็นละครนอกแบบหลวงบทพระนิพนธ์กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญหรือว่าวังหน้าพระองค์สุดท้าย ยายบอกว่าสำหรับสมุดเล่มสำคัญนี้นะคะคือมีการแสดงเนี่ยก็จะคัดลอกบทร้องของแต่ละตัวละครสมุดบันทึกเล่มนี้เป็นข้อมูลหลักถ้าจะใช้ต้องมาจดเอาไปตรงนี้ทำให้เห็นว่าการแสดงได้ยึดรูปแบบราชสำนักสยามไปอย่างชัดเจนเลยค่ะโดยเวลาที่ 6.23 นะคะคุณยายเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเวลาสอนเด็กจะให้เด็กร้องเพลงก่อนแล้วยายก็จะนอยปากให้ฟังเพลงที่ยายนอยให้ฟังคือระบำเทพธิดาแล้วก็ท่องโน้ตเพลงระบำเทพธิดา โดยความจริงแล้วคลิปนี้เนี่ยยาวเป็นชั่วโมงหน่อยๆเลยแต่ว่ามันยาวเกินนะที่จะเอามาลงเป็นบทความสั้นๆนี้คุณมิเกลก็เลยตัดเฉพาะคำสำคัญที่สุดมาเอามาแค่นี้ก็คงจะชัดเจนแล้วส่วนในสารคดีนี้ยายก็เล่าเพิ่มเติมอีกว่าพอถึงยุคเขมรแดงเรืองอำนาจคนเก่าๆก็กระจัดกระจายแล้วก็เสียชีวิตพอปัจจุบันทุกอย่างสงบคนรุ่นใหม่ก็เข้ามาแทนและในวังก็ไม่มีคนใช้ภาษาไทยแล้วคนเขมรฟ้อนรำกันเองฟื้นฟูกันเองโดยพวกเขาคิดว่านี่คือของเขมรแท้ๆแต่ความจริงแล้วเป็นของใหม่ทั้งนั้นของเก่าก็คือของไทยนะคะโดยวิดีโอนี้เนี่ยได้ยินมาว่าโดนลบไปแล้วที่เขมรแต่ว่าที่ The New York Public Library หรือว่าหอสมุดนิวยอร์กยังเก็บวิดีโอนี้เอาไว้อยู่ค่ะสุดท้ายนะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณนายหญิงเอ็มเทียนะคะเสียชีวิตในวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2564 ศึกษาเรียบเรียงข้อมูลนะโดยอลงกรณ์สมัยทับ2กันยา 2561 เผยแพร่อีกครั้ง 16 มิถุนา 2564 ค่ะ
កូនគាត់
លោកយាយខិនគាត់ហាត់តួនរោងពីគ្រូណាលោកយាយ
ហាត់ពីនេះមុំយ៉ាន់ហើយនឹងគុណគ្រូលឹក
ចា
គុណគ្រូឆែមតែសិតតួនិរោង
ចាគុណគ្រូលឹកខ្ញុំមិនដែលឮឈ្មោះលោកយាយគាត់មកពីណាលោកយាយ
ចាគុណគ្រូលឹកហ្នឹងគេនៅតែក្នុងវាំងហ្នឹង
ចា
ចាអុយនៅក្នុងវាំងពីដើមគេច្រើននិយាយថៃ
ចា
ច្រៀងអីក៏មានថៃខ្លះចឹង
ចា
កូនណាមុនណាលោកដាច់មកថៃទៅវិញណាចាសូត្រអីចឹងហើយទៅសូត្រតមូតសៈអីចឹងសូត្រជើញគ្រូអីទៅដល់សុំលេងបទសាតកាចឹងទៅសូត្រទៅទៀតសុំលេងបទក្រៅណៃ
ចា
ក្រៅណកបទស្វាបទអីបទអីចឹងទៅណា
ចា
ការួសាមឡាកោននេះផ្នែកខាងសកវាចា
ផ្នែកសង្កសកវាហ្នឹងមានន័យថាម៉េចលោកយាយផ្នែកអីគេលោកយាយ
សកវាហេជាងចុះខែ
ចា
ចា
អាហ្នឹងជាបទក្នុងរឿងរបាំបុរាណឬក៏
ចាបទបុរាណក្នុងបទបុរាណ
ចា
តែយើងយកទៅរាំរឿងក៏បានរាំអីក៏បានប៉ុន្តែអានេះគេចាត់ច្រៀងសកវាគេច្រៀងជប់យប់ទៅភ្លឺ3ថ្ងៃចាច្រៀងពីដំបូងឡើងយើងច្រៀងហេសិនហេងអើយប្រករណាព្រះរាជាគង់តតនាវៀងល្អឆើតណាឆាយងអើយនេះបានអ្នកច្រៀងលោកគ្រូគេទទួលណាហេហេហេល្អឆើតណាឆាយអាហ្នឹងពួកពលសកលកាយអីយើងរាប់ទៅតាមហ្នឹងណាដល់រួចទៅចូលថត2ថត2សវណ្ណហង្សដែលយើងធ្វើអុំទូកយើងមានធ្វើរូបហង្សសុវណ្ណហង្សអង្គស្ទួយងាស្ទេតទើងាបនទើតលើនាងវៀងអើយហើយបានទៅហាក់ហងអង្គព្រំមាទៅតាមនឹងទៀតណាឥឡូវចូលថត3ថត3គេរាប់ថៃតួសនាងអើយម៉ាច់ឆាជាតិអើយហើយមិនឃ្ល តពីញ៉ាគូអើយវៀងអើយដូចបងអើយនឹងស្ងួនភ្ងាជាគូកបជាប់សងអារិវងអើយហេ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 អើយជាប់សងអារិវងពួកបាក់ក្រោយគេវត្តតៃតៃឆ្ពិនអើយសាច់ដូចមៀងអើយមិនប៊ីលៀងដូចឆោមអើយយងអើយល្អសពអើយល្អសំទ្រង់ល្អវងភ័ក្រមានលក្ខណាកេណាអើយហេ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 អើយមានលក្ខណាកេណាដល់រួចគេរាប់ពីប្រាព្រួលប្រលូងប្រឡោមចិត្តអីចឹងទៅណាដោយបទនឹងចឹង
ចា
ចាហើយដល់ពេលច្រៀងហេនឹងហើយចូលទៅល្ងាចធុអាទូកចាញ់ចឹងមកគេច្រៀងហេនៅប្រហែលម៉ោង4ម៉ោង5ណាដល់ពេលល្ងាចម៉ោង7 8ចាប់ច្រៀងសកវាចាចូលបទសកវាវិញ
សភៅមួយនេះណាមានបទអីខ្លះនៅក្នុងនោះលោកយាយ
មានបទច្រើនដែរសារនេះមានក្នុងរឿងណាក្នុងរឿងល្ខោនព្រះរាជទ្រព្យនេះ
ចា
ណា
ចាលោកយាយ
សាច់រឿងអាហ្នឹងវាមានយើងយកមានរឿងជារឿងនេះផ្នែករបាំនេះផ្នែករបាំរបាំខ្លះទៅផ្នែករឿងខ្លះមកមានរាមកេរ្តិ៍មានចិនវង្សព្រះសមុទ្រអីចឹងទៅទៅតាមយើងរាំ
ចា
ចា
ចាហើយលោកយាយដែលទៅសេបទចម្រៀងចូលក្នុងសភៅហ្នឹងទៅសេហ្នឹងខ្លាចភ្លេចហើយក៏គ្រាន់តែទៅសេទុកបង្រៀនតជំនាន់ ក្រោយលោកយាយ
ទេ ខ្លាចភ្លេចផងហើយទុកបង្រៀនតទៀត
ចា
ចាព្រោះអីដល់រួចទៅយើងយកទៅ ចាយើងយករបាំអីយើងយកនឹងមួយមក
ចា
ទៅបាំអីយើងកត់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 ទាំងហើយបានយកទៅគុក2 4 5 6ចែកឲ្យអ្នកច្រៀងនោះមួយមួយម្នាក់ទៅ
ចា
ចាសភៅនេះយើងទុកជាតំណាងទៅ
ចាលោកយាយអញ្ចឹងនៅពេលដែលបែកពីជនបទមកលោកយាយនៅសល់សភៅ3ហ្នឹងលោកយាយបង្រៀនបទហ្នឹងទៅកូនសិស្សលោកយាយតហ្នឹងបង្រៀនរបៀបម៉េចលោកយាយ?
បង្រៀនអញ្ចឹងហៅក្មេងមកអង្គុយទៅច្រៀងហេហេទៅចាច្រៀងអខោនខោនទៅថានាងទេពធីតាយើងទេពធីតាអញ្ចឹងទៅចាបើថាហេយើងក៏ហេទៅនៅស្ងៀមទៅចា
ប៉ុន្តែលោកយាយបរៀនហ្នឹងមានបរៀនអក្សរភ្លេងដែរលោកយាយក៏បង្រៀនគ្រាន់តែច្រៀង
ចាបង្រៀនតែច្រៀងទេអក្សរភ្លេងខ្ញុំអត់ទេខ្ញុំរៀនពីគេមកបើខ្ញុំមិនសូវចេះប្រហែលដែរគ្រាន់តែបានយល់ថាបើយើងមួយយើងឡើងមកនាងទេធីតាយើងយកសលេងយកមីសូឡាសូមីសូឡាដូឡាអាមួយយើងឡើងមីអាមួយយើងឡើងសូលអាមួយយើងឡើងហ្វាអីចឹងទៅទៅតាមដែលនេះយើងក៏ចាំទុកណាដូចគេវាយនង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 មកយើងដឹងថាសលេងនេះហាហើយយើងចាំក្នុងខ្លួនអញ្ចឹង
ហើយលោកយាយចុះបើសិនជាលោកយាយត្រូវច្រៀងបទហ្នឹងឲ្យអ្នកភ្លេងវាយតាមហើយគេអត់ចេះបទហ្នឹងទៅធ្វើម៉េចទៅលោកយាយ?
បង្ហាត់គេណយណយទៅ
បង្ហាត់របៀបម៉េចទៅលោកយាយណយណយ
ណយណយប្រៀបដូចថានាងទេធីតាចឹងទៅណាណយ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 ចឹងទៅណា
ចា
ហើយគ្នាចេះគោះតាមចឹងទៅ
ចា
ហើយថ្ងៃហ្នឹងក៏នៅតែជួយដែរវាមានអាបទអញ្ចេះហ្នឹងចា
ចា
គាត់យើងមីសូឡាសូមីសូឡាដូឡាមីសូមីសូមីសូឡាដូឡាសូមីសូដូមីសូមីឡាសូមីច្រៀងទៅតាមបទភ្លេងហ្នឹងណាឲ្យចាំទៅរួចយើងច្រៀងទៅតាមទំនុករបស់យើងនាងទេធីតាហើយគេសភ្លេងមីសូឡាសូមីសូឡាដូឡាចឹងទៅណារួចចេះស្ដាប់ស្ដាប់ទៅរួចចេះចាំក្នុងខ្លួនទៅចា
ก็ต้องขอบคุณอีกหนึ่งหลักฐานจริงๆนะคะ แบบนี้เนี่ยก็จะได้เอาไปยันได้นะ เวลาเขมรมันอยากจะยื่นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นของไทยนะ จริงๆแล้วเนี่ยหลักฐานนะก็มีนะคะ แต่ว่าเขมรเนี่ยมันจ้องจะเคลมของคนอื่นคุณผู้ชมก็เลยทำสันดานเขมรแบบนี้นะคะทำแบบนี้เนี่ยก็เอาหลักฐานไปยันได้คุณผู้ชมยังไงเนี่ยรากเหง้าจริงๆ ก็มาจากไทยทั้งนั้นค่ะ